นะ สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับกับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา แนะนำนะครับเรามาแนะนำอู่ ป.เจริญยนต์สาขา2ของเรานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วกับสาขา2ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับนะครับกำลังดำเนินการอยู่ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ กล้องเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็มีพื้นที่นะครับเราก็มีพื้นที่นะครับรถจอดได้ประมาณ ถึงหน้าบ้านก็ประมาณ15 คันนะครับ ถึงหน้าบ้านก็ประมาณ15 คันนะครับตอนนี้กำลังติดประตูอยู่นะครับตอนนี้กำลังติดประตูอยู่ในส่วนนี้ก็เป็นชั้นลอยนะครับในส่วนนี้ก็เป็นชั้นลอยนะครับสาขา2ของเรานะครับสาขาแรกเราก็เปิดนะครับสาขาแรกเราก็ไม่ปิดนะครับเราก็เปิดนะครับ เดี๋ยวเราดูครับ ป.เจริญยนต์สาขา2นะครับ ไปดูพื้นที่ภายในนะครับไปดูพื้นที่ภายในครับในส่วนด้านข้างนะครับในส่วนด้านข้างประตูด้านข้างเราสามารถปิดเปิดออกได้นะครับเราสามารถเลื่อนได้นะครับ เพื่อ รับอากาศที่ปลอดโปร่งนะครับเพื่อรับอากาศที่ปลอดโปร่งนะครับทำความสว่างนะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนไปสุดๆเลยก็ได้นะครับ กับพื้นที่ พอประมาณนะครับกับพื้นที่พอประมาณนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านนะครับที่อยู่หน้าบ้านของเรานะครับ กับอู่ ป.เจริญยนต์สาขา2ครับ ในพื้นที่ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นชั้นวางอะไหล่นะครับชั้นวางอะไหล่แล้วก็ ชั้นในส่วนต่างๆนะครับกับชั้นลอยของเราครับชั้นลอยของเราก็จะเก็บอะไหล่เก็บ อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนต่างๆที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วเรามาดูนะครับเรามาดูบันไดนะครับบันไดชั้นลอยของเรานะครับ บันไดชั้นลอยของเรานะครับสามารถ ขึ้นขึ้นลงลงได้ครับสามารถขึ้นลงได้ครับ ในชั้นลอยของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้บริการก็เรียนเชิญได้เลยนะครับอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานคงจะได้เปิดบริการนะครับ ครับ ชั้นลอยของเรานะครับ นะครับกับชั้นลอยของเรานะครับบันได ลอยของเรานะครับสามารถขึ้นลงได้นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับ ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการอยู่ครับตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการอยู่ครับ เราก็จะมีนะครับเราก็จะมี ในเครื่องมือนะครับในเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ยกรถนะต่างๆนะครับ เครื่องมือแล้วก็กำลังดำเนินทางมาติดตั้งอยู่นะครับ กับอู่ ป.เจริญยนต์2ของเรานะครับก็เรา มาทำคลิปให้ FC ของเราได้ดูได้ชมกันนะครับ กับคลิปดีๆกับอู่ ป.เจริญยนต์2ของเราครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสวัสดีครับ